ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับสู่ช่องช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับมาดู งานเปลี่ยนซุ้มล้อแล้วก็เปลี่ยนแผงหน้านะครับของ อีซู นะครับสี่ประตู นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัวสูงนะครับคันนี้ก็เป็นงานแก้ดัดแชสซีแล้วก็ ซ่อมบอดี้ตัวถังด้วย นะครับก็ได้ลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูหลายคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวนะครับผมก็จะพยายาม นะครับลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าเจ้าของรถนะครับก็ติดตามช่างศักดิ์อยู่เหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ก็นำรถเข้ามาในแท่นดึงตัวถังนะครับเสร็จแล้วก็ถอดฝากระโปรงออกเรียบร้อย นะครับก็จะให้ช่างเพชรนะครับตัวนี้ช่างคนนี้ก็เป็นเด็กฝึกงานใหม่ของช่างศักดิ์นะครับฝากให้กำลังใจช่างเพชรด้วย นะครับไล่เจาะเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ไล่แกะกาวแล้วก็ไล่ ขูดสนิมนะครับต่างๆที่อยู่ด้านในออกนะครับเพื่อที่จะ ดูร่องรอยแล้วก็ดูบาดแผลนะครับที่ทำมานะครับคันนี้ ต้องบอกเบื้องต้นก่อนนะครับว่าคันนี้ก็ ซ่อมมาแล้วรอบนึงนะครับชนหนักพอสมควรนะครับโดนเครื่องกระแทก นะครับเข้าไป ในแผงหลังเครื่อง นะครับตอนแรกลูกค้าเนี่ยยังไม่ ยังไม่แจ้ง แก้บอดี้หัวเก๋งด้วยนะครับเพราะว่าวันที่เอารถมาจอดเนี่ยผมก็ได้ แจ้งให้กับลูกค้าทราบแล้วนะครับว่าถ้าถ้ายก หัวออกมานะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยว <coughs> ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับก็เลยแก้เฉพาะแชสซีก่อนนะครับ แต่พอเรายกหัวออกมาเท่านั้นแหละนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับงานมันก็ งอกเงยมาแบบนี้นะครับตอนแรกยังไม่ได้รื้ออุปกรณ์ออกหมดนะครับ ก็ถ่ายแค่คลิปด้านนอกให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูแล้วก็ บอกลูกค้าไปนะครับว่าจุดตรงนี้ตรงนี้นะครับถ้าเรายกออกมาแล้วนะครับถ้ามันมีปัญหาก็ต้องรื้อดู นะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับทำไมถึงต้องได้แก้นะครับในส่วนของ ตัวบอดี้หัวเก๋งด้วย นะครับเพราะว่า หัวเก๋งเนี่ยนะครับรถคันนี้โดน กระแทกเข้าทางด้านหน้าซ้ายบริเวณเสา นะครับถ้าตัวบอดี้นะครับด้านล่างนะครับมันไม่ยุบเข้าไปนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมี มีรูปมีเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้นะครับ ถ้าด้านล่างมันมันไม่ยุบเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะได้แก้นะครับก็ให้จะให้ลูกค้าเนี่ยใช้ไปก่อน นะครับสาเหตุที่จะต้องแก้เพราะว่าถ้ามันยุบเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเราดัดแชสซีเราแก้แชสซีเสร็จ นะครับ บอดี้หัวเก๋งมันจะไม่ลงเข้ามันจะไม่ลงเข้ากับแชสซีเพราะว่า ตอนที่เขาทำบอดี้หัวเก๋งนะครับงานติดตั้งซุ้มล้อพวกนี้นะครับ ติดตั้งแผงหน้า แชสซีมันเสียหายนะครับแชสซีเนี่ยมันอยู่ในลักษณะที่ ด้านหน้าเนี่ยมันแหงนขึ้นด้านบน นะครับเพื่อนๆนึกตามเลยนะครับถ้าแชสซีมันแหงนขึ้นเนี่ย นะครับแล้วก็บอดี้ที่มันเสียหายไปตาม ไปตามแชสซี นะครับแล้วแล้วบอดี้ตัวถังเนี่ยมันไม่เข้าที่บอดี้หัวเก๋งมันไม่เข้าที่ นะครับ พอเราดัดแชสซีเสร็จให้ได้ค่าโรงงานปกติเนี่ย นะครับจำเป็นที่จะต้องแก้ หัวเก๋งด้วย นะครับอันนี้ผมต้องชี้แจงให้กับลูกค้านะครับที่จะเอารถเข้ามาให้ช่างศักดิ์แก้ นะครับบางท่านก็โทรมาสอบถามเรื่องราคา นะครับว่าราคาแก้แชสซีอยู่ที่เท่าไหร่ครับช่างศักดิ์นะครับผมต้องบอกว่าราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าคิดว่ามันจะจบนะครับมันเป็น เฉพาะค่าแรงที่ดัด นะครับแล้วก็ สองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าไอ้ลูกค้าจะได้ไม่ใช่ลูกค้าสิลูกค้า <laughs> อุปกรณ์ของเหลวทุกอย่างที่ผมเปลี่ยนออกตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายพร้อมตั้งศูนย์ให้ นะครับพร้อมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วก็พ่นสี เพื่อนๆเลือกเอาจะเอาสีกันสนิมหรือจะเอาสีเดิมโรงงานนะครับที่ผมได้ลงคลิปไป แต่มันไม่จบตรงที่เวลายกออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ที่เสียหาย จะมียางเส้นเครื่องยางเส้นเกียร์ นะครับน็อตหัวเก๋งลูกยางหัวเก๋ง ปีกนก ลูกหมากต่างๆนะครับทุกอย่างเลยนะครับถ้ายกออกมาถ้ามันเจอความเสียหายนะครับที่เราไม่ที่เราไม่สามารถไปต่อไปต่องานได้ นะครับเหมือนเคสนี้นะครับก็จะต้องเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นนะแต่ เพื่อนๆโทรมาถามผมก็ชี้แจงให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะโอเคกัน นะครับถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้นะสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ โทรมาถามผมนะครับเรื่องงานแก้ดัดแชสซี นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดจองคิวนะครับผมก็มีงานงานก็เยอะอยู่นะครับ งานก็เยอะอยู่งานประกันก็ก็มีใครมาก่อนก็ทำให้ก่อน นะครับแต่ต้องอทำใจยอมรับสภาพด้วย นะครับหลังจากที่ผมยกหัวเก๋งหรือถอดอุปกรณ์ต่างๆให้เพื่อนๆ ทุกคนได้ดูแล้วนะครับก็ต้องทำใจสภาพรถตัวเองด้วย นะครับต้องขออนุญาตลงคลิปทุกคันนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็น งานผ่าตัดใหม่รอบสอง นะครับคลิปนี้ก็จะมีความยาวหน่อยนะครับประมาณยี่สิบหกนาทีผมจะแบ่งครึ่ง นะครับผมจะแบ่งครึ่งเป็นครึ่งละสิบสามนาที นะครับเดี๋ยวมันยาวเกินไปเพื่อนๆดูไม่จบนะครับเดี๋ยวมันน่าเบื่อเอานะครับ ก็ให้ความรู้ทุกอย่าง นะครับให้ความรู้ทุกอย่างทางด้านซ่อมตัวถังทางด้านแก้ดัดแชสซี นะครับ นี่ตอนนี้ก็ ไล่ นะครับ สับนะครับไล่สับไล่เลาะนะครับบริเวณซุ้มล้ออันเดิมออกนะครับตัวนี้ซุ้มล้อนี่เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่มาแล้วแต่ทำไมช่างศักดิ์ถึงจะต้อง เปลี่ยนใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะแผงหน้าก็เปลี่ยนมาใหม่ซุ้มล้อก็เปลี่ยนมาใหม่ทำไมต้องเปลี่ยนใหม่ ก็เหมือนดั่งต้นคลิปนะครับที่ผมผมอธิบายนะครับ รถทุกอย่างนะครับถึงเป็นถึงจะเป็นอะไรใหม่ก็แล้วแต่ ถ้าเป็นอะไรใหม่นะครับแต่แต่เอาไปติดตั้ง เข้ากับโครงสร้างบอดี้ที่ไม่เข้ารูปไม่เข้าทรง นะครับไม่ได้มาตรฐาน นะครับบอดี้ที่มันเสียแล้วนะครับเอาอะไรใหม่เข้าไปติดตั้ง ยังไงมันก็ต้องเสียหายอยู่ดี นะครับเพราะว่ามันไม่ตรงจุด ใส่ไม่ตรงจุด นะครับคลิปสั้นที่ผมลงนะครับที่เพื่อนๆทุกคนยังไม่ดูก็ลองเข้าไปดูนะครับตอนแรกเนี่ย หัวแชสซีมันแหงนขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ลูกยางเนี่ย เอาด้านด้านล่างไปใส่ด้านบนเอาด้านบนไปใส่ด้านล่างประมาณนี้แล้วก็ยึดน็อต เนี่ยคานตรงคานด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ที่มันยุบเข้าไป แล้วก็แผงหลังเครื่องนะครับก็ยุบเยอะพอสมควร นะครับจำเป็นที่จะต้องไล่นะครับเคาะไล่แต่งไล่ดันไล่ดึงออกใหม่ นะครับมันถึงจะเข้ารูป นะครับยังดีนะครับคันนี้ที่เชื่อมทองเหลืองมานะครับ ทำให้มันง่ายนะครับวันนี้ก็ ซุ้มเสียงนะครับอาจจะเหี่ยมแห้งไปนิดนึงนะครับนะครับเพราะว่า อาจจะช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกบ่อย นะครับฝนตกบ่อยการไปทำงานเลิกงานก็อาจจะตากฝนไปบ้างนะครับก็มี ซุ้มเสียงที่เหี่ยมแห้งนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย นะครับ คันนี้นะครับยังดีที่เชื่อมทองเหลืองมานะครับการแกะ ก็จะไม่ลำบากหน่อย นะครับแต่ถ้า เชื่อมทองแดงนะครับก็ต้องใช้แก๊สเหมือนนี้ก็ต้องใช้แก๊สแบบนี้ นะครับแต่จะเป็นวิธีการที่ใช้แก๊สล่อออก นะครับ แต่ตัวนี้เชื่อมทองเหลืองก็ต้องใช้แก๊สลนแล้วก็งัดออก เชื่อมทองแดงก็ต้องใช้แก๊สล่อออกแต่มันจะไปดีช่วง เวลาเวลาเรา เชื่อมนะครับมันจะเชื่อมง่าย นะครับมันจะเชื่อมง่ายแต่ทองเหลืองเนี่ย มันจะเชื่อมยากกว่าถ้ามันมีเศษทองเหลืองเพราะว่าเราจะเชื่อมใช้ ซี โอ ทู พอ ซี โอ ทู นะครับมันไปเชื่อม นะครับโดนทองเหลืองมันก็จะแตกออกเหมือนพลุ เหมือนที่เราจุดพลุครับมันจะดังมันจะแตกพลุพลุออกมา นั่นเอง นะครับแล้วก็มันจะเชื่อมยาก นะครับเหล็กนะครับเหล็กที่เชื่อมด้วยทองเหลือง นะครับ พอโดนความร้อนเข้าไปมากๆเนี่ยเหล็กมันจะแตกนะครับมันจะแตก มีหลายท่าน คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นห่วงเป็นใยเนาะก็ต้องขอบคุณ นะครับว่า เหล็กนะครับที่โดนไฟเยอะแบบนี้ นะครับยังไงมันก็ไม่เข้ารูป นะครับยังไงมันก็ ใช้งานไม่ปกติยังไงมันก็เสื่อมสภาพยังไงมันก็กลับมาไม่ดีเหมือนเดิมแน่นอน นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมีคำตอบนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมีคำตอบ ก็ มันก็มีส่วนนะครับมันก็มีส่วนจะให้มันออกมาสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่างานซ่อม นะครับตัวนี้ก็เป็นงานซ่อมผ่าตัดรอบสอง คนเราก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ามีการ กระแทกหรือมีการบาดเจ็บแล้วก็ผ่าตัดรอบสอง นะครับ ผ่าตัดรอบสองมันก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอน นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นอะไหล่รถยนต์นะครับอะไหล่รถยนต์นะครับบางครั้งมันก็จะเอาไป เปรียบเทียบเอาไปวิเคราะห์ต่างๆนานานะครับมันก็เป็นไปได้ยากนะครับมันก็เป็นไปได้ยาก แต่ในเมื่อนะครับลูกค้านะครับ มีงบที่จำกัด นะบางครั้งผมก็ช่วยลูกค้าเซฟนะครับอย่างตัวนี้แผงหลังเครื่องเนี่ย เสนอให้ลูกค้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ลูกค้าก็โอเคเปลี่ยนนะ แต่ตัวเนี้ยมันมาทั้งหมดเลย มาทั้งหมดแผงหลังเครื่องเลยเนี่ยจุดที่ผมเลาะอยู่แล้วก็ด้านล่างนะครับลงไปถึงด้านล่างเลยทีนี้มาทั้งหมด ชิ้นส่วนอะไรมันก็อาจจะแพงหน่อย นะครับก็กลัวลูกค้าเนี่ยนะครับไปเสียเงินเยอะเพราะว่า มันยังไม่จบเท่านี้นะครับมันยังไม่จบเท่านี้ซ่อมหัวเก๋งเสร็จมันยังไม่จบเท่านี้มันยังจะไป มีชิ้นส่วนอะไรที่ เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ เล็กๆน้อยๆที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับแต่เดี๋ยวตอนประกอบเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้าอีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนไหมเช่น แมกกาไลท์ครอบเสา มือโหน นะครับ สวิตช์ควบคุมแอร์ พวกเก๊ะต่างๆเล็กๆน้อยๆที่เขาซ่อมมาด้านในใครที่ติดตามรถคันนี้อยู่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้ที่ผมลงไว้ให้ดู นะครับนั่นแหละอุปกรณ์พวกนั้นแหละนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนี่เห็นไหมตอนนี้ก็แงะออกมาเรียบร้อยอ้าวทำไมช่างศักดิ์ไม่ ทำไมช่างศักดิ์ไม่แกะออกหมดเลย นะครับตอนแรกก็แกะออกมาครึ่งนึงก่อน นะครับแกะออกมาครึ่งนึงก่อนเอาตามรอยเดิมที่เขาตัดออก นะครับแล้วก็เผื่อลูกค้าเขาเปลี่ยนใหม่เราจะได้แกะออกหมดแต่สุดท้ายเนี่ยผมต้องแกะออกหมดอยู่ดี นะครับเพราะว่าด้านในมันยุบอยู่ นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับวิธีการเอาเข้าเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายคนที่อาจจะสงสัย ว่าเอ๊ะทำไมแกะออกแบบนี้ มันจะเอาเข้าไปตรงรอยเดิมหรือไม่ นะครับ แล้วกระจกจะเข้าไหมล่ะ นะครับ แล้วแผงคอ พลาสติกครอบแผงคอจิ้งหรีด นะครับ ที่เป็นพลาสติกหรือ เรือนไม้ต่างๆ คอนโซลต่างๆ มันจะเข้าไหมล่ะช่างศักดิ์ถ้าช่างศักดิ์ทำแบบนี้ นะครับ แน่นอนครับเข้าแน่นอน ถ้าไม่เข้าผมไม่กล้าทำแบบนี้หรอกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ก็คือเราต้องอาศัย ความชำนาญงาน แล้วก็ต้อง อาศัยความเป็นอิสระทุกอย่างนะครับ งานเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบอดี้ตัวถังหรืองานแชสซีนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างต้องอาศัยความเป็นอิสระของมันเท่านั้น นี่มันเป็นอีกจุดหนึ่งนี่มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ทำให้ผมกล้าการันตีได้เลยว่า นะครับ ถ้าเราซ่อมรถไม่ว่าจะเป็นซ่อมแชสซีซ่อมบอดี้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนประตู ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนซุ้มล้อเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วมันไม่